ขอโทษที่นี้ ฉันที่ดีพอ มันต้องมีวันของสองเราสิที่รัก อะไรที่มันแล้วไปก็แล้วไป จงรู้ตัวและย้ำเตือนตัวเองตลอดนะ ว่ามันพลาด มันคือบทเรียน เป็นสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจทำรู้เท่าไม่ถึงการ อยากรู้อยากลอง ได้รู้ได้ลองแล้วรู้แล้ว ต่อไปดีชั่วก็เลือกเอา ที่ผ่านมาหรือว่าตอนนี้ แม้แต่ชีวิตของพี่อะ ไม่ต้องพูดต่อหรอก น้องป๊อปน่าจะรู้เนาะ ความสุขของพี่อะ มันก็ต้องคือ เห็นคนที่พี่รัก มีความสุขสิ พี่รักใครมั้งอะ ป๊อปรู้ดีที่สุดเลย หลักๆเน้นๆป๊อปก็รู้3 คนแค่นั้นแหละ แล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นมา พี่คิดว่ามันผ่านไปได้แต่ต้องใช้เวลา แล้วตอนนี้ มันก็ดีขึ้น ดีขึ้นนะ แต่ป๊อปต้องจริงใจและซื่อสัตย์ซื่อตรง ให้มันสุดใจนะ แล้วก็ขออย่าให้ได้ทำอีกเลย ถ้าคิดจะทำอีกคงรู้แหละว่าต้องทำยังไงอ่ะ ไม่เอาแบบนี้เนาะ เลิกลากันก่อนก็ได้ ความสุขของพี่มันอยู่ที่ป๊อปเนี่ย ป๊อปบอกให้อยู่ต่อพี่ก็ต้องอยู่ ป๊อปบอกพี่สู้พี่ก็ต้องสู้ มันไม่มีความสุขอยู่แล้ว ถ้าเรา เลิกกันไปอ่ะมันรักมากเจ็บมากก็แค้นมากนั่นแหละ นั่นมันเรื่องเดียวเองที่พี่ขอในชีวิตพี่ขอแค่เรื่องเดียว พี่รักพี่ห่วงมากขนาดไหน แม้แต่สายตาที่ป๊อปมองใครพี่ยังไม่อยากให้มองเลย แล้วใครที่มองป๊อปอะ ป๊อปคิดเราว่าพี่อยากให้มองอะ อันเนี้ยป๊อป ทำอะไรบ้างอะไรยังไงบ้าง แค่ป๊อปมองจับมือ พี่ก็เจ็บแย่แล้ว ของลับ ของรักของห่วงพี่นะ ในเมื่อแลดื้อๆอยู่ว่าพูดไปเหมือนไม่ค่อยอยากฟัง ไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยกระตือรือร้น แคร์กัน พี่รู้จักป๊อปดีเชื่อพี่เถอะรู้จัก 100% เลยแหละ แคร์รักพี่นี่แหละ แต่มันปฏิบัติตัวไม่ถูก ไม่ควร คนที่มันเจ็บมันก็พี่เองอะ เสียใจแหละ แต่มันน่าจะดีขึ้นแหละถ้าป๊อปบอกว่า ป๊อปจะอยู่กับพี่ไม่ว่ามันจะทุกข์หรือสุขอะพี่ก็ดีใจ แต่บอกไว้ก่อนนะ คบกันมาเนี่ย ถึงก้าวหรือยัง ยังไม่ถึงหรอกมันยังใช้ชีวิตด้วยกันอีกเยอะนะ อีกหลายก้าวมากๆ เวลามันนานทางอีกไกลณวันนี้ณตอนเนี้ย คิดเยอะๆก่อนที่อะไรมันจะ ช้ำชอกไปมากกว่านี้ อย่าเอาใจอย่าเอาความรู้สึกพี่ไปเล่นเลย พี่หมายถึงให้ป๊อปคิดนะ คิดใหม่ คิดย้ำตัวเอง ไม่ใช่ไม่เชื่อ ไม่ใช่ไม่ ที่ว่าจะไม่สู้ไปด้วยกันนะ สู้อยู่แล้วแหละ ไม่สู้ก็เจ็บ สู้ก็เจ็บ อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีที่ไป ไม่รู้จะทำอะไร อะไรยังไงแล้วเนาะ ถ้าว่าไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วไม่รู้จะทำอะไรยังไง ไปไหน ยังไง บอกนะ หาได้